สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาล1โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ สำหรับวันนี้เด็กนักเรียนมาเจอกับคุณครูปาล์มและครูนากันอีกแล้วนะคะในเช้าวันใหม่วันนี้มาเจอกับเด็กๆที่3กันแล้วนะคะสำหรับเช้าวันนี้ก็ยังอยู่ในหน่วยหนังสือน่าอ่านนะคะ
ค่ะ
เรื่องวันนี้ก็คือ
หนังสือมีประโยชน์อย่างไร
หนังสือมีประโยชน์อย่างไร สำหรับสาระเรียนรู้ที่เด็กๆได้เรียนรู้วันนี้นะคะ ประโยชน์ของหนังสือ มีอย่างไรบ้าง 1.
เห็นไหมคะ
ทำไมคะลูก
ให้ความรู
ให้ค้วามรู้ 2
ให้ความเพลิดเพลินนะคะ
ให้ความเพลิดเพลิน โอเคนะคะ สำหรับเรื่องหนังสือมีประโยชน์ ประโยชน์ของหนังสือนะคะ เดี๋ยววันนี้เด็กๆจะได้รู้เกี่ยวกับประโยชน์ของหนังสือนะคะ แล้วก็สาระสำคัญประสบการณ์สำคัญที่เด็กๆได้ในวันนี้ก็คือการใช้ภาษา เพราะเด็กๆจะได้รู้ภาษาไทยนะคะ สำหรับแบบวันนี้ให้เด็กนักเรียนอ่านคำคล้องจองตามคุณครูนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพ ง่ายมากเลยวันนี้ อ่านตามคุณครูกันเลยนะคะ พร้อมกันแล้วนะคะลูก 1 2 3 หนังสือมีประโยชน์
หนังสือมีประโยชน์
ประโยชน์หนังสือ
ประโยชน์หนังสือ
นั่นคือความรู้
นั่นคือความรู
เพลิ้ดเพลินน่าดู
เพลิดเพลินน่าดู
ชวนหนูอ่านเอ่ย
ชวนหนูอ่านเอ่ย
อีกหนึ่งรอบนะคะลูก ประโยชน์หนังสือ
ประโยชน์หนังสือ
นั่นคือความรู้
นั่นคือความรู
เพลิ้ดเพลินน่าดู
เพลิดเพลินน่าดู
ชวนหนูอ่านเอ่ย
ชวนหนูอ่านเอ่ย
ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะลูก
เด็กทั้ง3คนนั้นกำลังทำไมคะ อ่านหนังสือกันอยู่เลยนะคะ ให้เด็กๆระบายภาพเด็กทั้ง3คน แล้วก็มีอะไรคะ ชั้นวางหนังสือ แล้วก็กระถางดอกไม้เด็กๆระบายสีให้หมดเลยนะคะ แล้ว
หนังสือน่าอ่านมีหลายชนิดเลยนะคะคุณครูนา
ใช่ค่ะมีหนังสือนิทาน หรือว่าจะเป็นแบบฝึกหัดของเด็กๆก็ได้นะคะ ให้ความรู้ อันนี้เขาเรียกว่าหนังสือนิทานนะคะ แล้วก็มี
แล้วก็ที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้าน 4-5 เล่มก็คือหนังสือนะคะลูก
หนังสือเหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่าหนังสือเหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม ถ้าเด็กๆระบายแค่สีเดียวจะสวยไหมคะ
ไม่สวยเลยนะคะ
ไม่สวยนะคะ เมื่อวานเด็กๆเรียนกันไปแล้ว เด็กๆต้องระบายหลายๆสีนะคะ หนังสือจะได้ทำไมคะ น่าอ่านใช่ไหมคะครูปา
ใช่แล้วค่ะ
โอเค วันนี้ไม่ยากเลยนะลูกนะ ต่อไปเราไปต่อกันอะไรเอ
คณิต่ศาสตร์กันเลยค่ะ
ย เตรียมหนังสือขึ้นมาเลย อุปกรณ์ต้องใช้ในวันนี้ก็คือมีดินสอยางลบนะคะ แล้วก็สีนะคะ เตรียมขึ้นมาเลย
ขนาดสำหรับ การนับจำนวน1ถึง20เด็กๆนับกันได้ทุกๆบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆก็อยู่ในเรื่องการนับจำนวนอยู่นะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะมาฟังคำสั่งกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนับจำนวนภาพและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างเลยค่ะมาดูตัวอย่างกันเลยสำหรับแถวที่1บรรทัดที่1
ห้อยอะไรมาลูก
ลูกอะไรคะเป็นภาพอะไรคะลูก
ภาพแรกก็คือ ลูกบอลใช่ไหมคะ
ลูกบอลมีกี่ลูกคะ
หนึ่งสองแล้วก็เขาก็เขียนเลขสองมาใช่ไหมคะ ต่อมา
สำหรับตัวอย่างที่ 1นะคะลูกบอลเมื่อเด็กๆนับได้แล้วก็คือจำนวน2นะคะมี2ลูกคำตอบที่ถูกต้องในช่องสี่เหลี่ยมก็ให้เติมเลขอะไรคะลูก
เลขสอง
เลข 2นะคะ
ต่อมาเป็นตุ๊กตาไหมครูปาม
เป็นตุ๊กตานะคะ
เป็นตุ๊กตาดูสิคะว่ามีกี่ตัวหนึ่งสองสามมีสามตัวเด็กๆก็เขียนเลขสามนะคะ และทีนี้ช่องสุดท้ายก็ต้องเอามารวมกันใช่ไหมคะมีลูกฟุตบอลแล้วก็ตุ๊กตาเอาดูสิคะสองกับสามบวกกันแล้วได้เท่าไหร่นะหนึ่งสองสามสี่ห้า
และตุ๊กตา คำตอบที่ถูกต้องก็คือเลข
ก็คือ ห้านะคะ
5นะคะให้เติมเลข5ลงไปนะคะ
โอเค ต่อมาทีนี้เรามาทำกันเองแล้วนะคะทีนี้
เริ่มเข้าแบบหัดของตัวเองแล้วนะคะลูกเมื่อกี้แค่ตัวอย่างนะคะ
เอา
เข้าสู่แบบหัดเลยนะคะ
รถยนต์มีกี่คันลูกนับหนึ่งสองสามมีสามคันให้เด็กๆเขียนเลข
2 3 เขียนเลข 3
สามถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ทำรอยเส้นประให้ก่อนนะคะแล้วก็เด็กๆลากตามรอยเส้นประนะคะ ต่อมามอเตอร์ไซค์มีกี่คันครับครูปามหนึ่งสองสาม
1 2 3 คำตอบก็คือ
สาม
3ต่อมา คุณครูให้นับจำนวนรวมกันนะคะทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รวมกันเลย
มอเตอร์ไซค์ ช่วยคุณครูนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
1 2 3 4 5 6มีทั้งหมดกี่คันคะ
หกคันก็ใส่เลขหก
6 คันคำตอบถูกต้องก็คือเลข
หกนะคะ
6 นะคะ ต่อมาเรามานับจำนวน UFO กัน
ยานอวกาศเลยนะลูก
ยานอวกาศ UFO
ดูสิคะว่ามีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่
1 2 3 4 UFO มีกี่ตัวคะ
สี
4 นะคะก็คำตอบถูกต้องก็คือเลข 4ต่อ่ไปเรือมีกี่ลำ
่ เลขสี มีกี่ลำคะหนึ่งลำ
เริ่มมี1ลำแล้วคุณครูอยากทราบว่าทั้ง
ให้เด็กๆเขียนเลขหนึ่ง
UFO และเรือรวมกันแล้วได้เท่าไหร่
มาช่วยคุณครูนับ
1 2 3 4 5รวมกันแล้วได้
หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้า
5เติมในช่องสี่เหลี่ยมก็คือ5 นะคะต่อมาตุ๊กตาหมา
ห้าลูก
ตุ๊กตาหมามีเท่าไหร่มานับพร้อมๆกันเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3เติมเลข3
ใส่เลขสามเลย
ต่อไปลูกเป็ด
ลูกเป็ดมีกี่ตัว
1 2 ลูกเป็ดมี2ตัวต่อไปคุณครูอยากทราบว่าตุ๊กตาหมาและลูกเป็ดรวมกันแล้วได้กี่ตัว
หนึ่งสอง มาช่วยคุณครูนับหนึ่งสองสามสี่
1 2 3 4 5คำตอบก็คือเลข
ห้า ห้า
5นะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะลูก คุณครูหวังว่าถ้าเด็กๆตั้งใจเด็กๆก็ทำได้นับจำนวนช้าๆทีละตัวนะคะลูก แต่คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะเขียนตัวเลขยังไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะมันเป็นเลขลอยนะคะตัวลอยนะคะลูกเด็กอนุบาล1ยังไม่ถนัดเขียนตัวลอยนะคะ
ใช่ ใช่ พอกล้ามเนื้อมือยังไม่ค่อยแข็งแรง
คุณครูก็ฝากผู้ปกครองนะคะ จับมือให้เด็กๆหัดเขียนตัวเลข หรือให้เขียนตามรอยเส้นประให้ผู้ปกครองทำเส้นประให้ก่อนก็ได้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงเข้าใจนะคะคุณครูปาและคุณครูนาฝากผู้ปกครองสอนเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูปาและคุณครูนาลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
หมดเลยนะ เพราะมันขาดเอาเหรอ ระบายนู่นแล้วก็บันทึกมันระหว่างเพื่อตัว ผิดละไม้นี่